หนังเปิดเรื่องด้วยภาพของชายหนุ่มโสดอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆ อย่างโดดเดี่ยว เขาแขวนภาพวาดของหญิงสาวสวยงามไว้บนผนังห้องนอน ราวกับเป็นเพื่อนคลายเหงา แล้วเรื่องเหลือเชื่อก็เกิดขึ้น ในคืนหนึ่งหญิงสาวในภาพวาดมีชีวิตขึ้นมา เธอเดินออกมาจากภาพ มานั่งลงข้างเตียงของชายหนุ่ม และเอ่ยปากต้องการสานต่อความสัมพันธ์กับเขา เช้าวันรุ่งขึ้น ชายหนุ่มที่ชีวิตไม่เคยมีสีสันก็ตัดสินใจครั้งสำคัญ เขาจัดงานแต่งงานเล็กๆ ในหมู่บ้าน ท่ามกลางความยินดีของชาวบ้าน เขาเชื่อว่าชีวิตได้มาถึงจุดสูงสุดของความสุขแล้ว แต่แล้ว ฝันอันแสนหวานก็ต้องพังทลาย เมื่อนายอำเภอผู้มีอำนาจในท้องถิ่นนำกำลังคนบุกเข้ามาในบ้าน สั่งให้ทหารยึดภาพวาดหญิงสาวไปอย่างไม่ไยดี ทิ้งให้ชายหนุ่มตกอยู่ในความมึนงงและสิ้นหวังอีกครั้ง ย้อนกลับไปในอดีต ชายหนุ่มเป็นเด็กกำพร้าที่ต้องดิ้นรนหาเลี้ยงชีพด้วยการเป็นคนพายเรือข้ามฟาก เขาเติบโตมาอย่างยากลำบาก ไม่มีเงินทองหรือทรัพย์สิน ทำให้ไม่มีหญิงสาวใดสนใจที่จะแต่งงานกับเขา วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังพายเรือข้ามฟากตามปกติ ท้องฟ้าก็แปรปรวน มืดครึ้ม ฟ้าคะนองและฝนตกลงมาอย่างหนัก จู่ๆก็มีคุณยายคนหนึ่งเดินเข้ามาขอความช่วยเหลือให้เขาพายเรือข้ามฟากไปอีกฝั่ง ด้วยความมีน้ำใจ ชายหนุ่มช่วยพาคุณยายขึ้นเรือและพายไปส่งถึงฝั่งอย่างปลอดภัย เมื่อถึงที่หมาย คุณยายกลับบอกว่าไม่ได้พกเงินติดตัวมา ชายหนุ่มไม่ถือสา อาสาจะพาคุณยายกลับบ้าน เพราะฝนตกหนักมากแล้ว คุณยายซาบซึ้งในน้ำใจของชายหนุ่มเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะมอบภาพวาดของหญิงสาวสวยงามให้กับเขาเป็นการตอบแทน แล้วหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งให้ชายหนุ่มงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อกลับถึงบ้านในตอนเย็น ชายหนุ่มแขวนภาพวาดนั้นไว้บนผนัง ด้วยความชื่นชมในความงามของหญิงสาวในภาพ เขาซึ่งโสดมานานถึง 30 ปี มองภาพนั้นด้วยความรู้สึกหลากหลาย เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากกลับจากการพายเรือ เขาก็ต้องประหลาดใจ เมื่อเปิดประตูบ้านเข้าไป กลิ่นหอมของอาหารอบอวลไปทั่ว บนโต๊ะมีอาหารปรุงสุกพร้อมเสิร์ฟ บ้านถูกจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย หน้าเตียงมีรองเท้าคู่ใหม่วางอยู่ และยังมีน้ำล้างเท้าเตรียมไว้ให้อีกด้วย ชายหนุ่มสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาไม่กล้ากินอาหารแต่คิดว่าการล้างเท้าคงไม่เป็นไร เขาล้างเท้าและเผลอหลับไป ในยามค่ำคืน ขณะที่ชายหนุ่มหลับสนิท ภาพวาดก็เปล่งแสงสีทองสว่างวาบ หญิงสาวในภาพค่อยๆเดินออกมา ปลุกชายหนุ่มให้ตื่นจากนิทรา ชายหนุ่มตกใจกลัวแทบช็อกเมื่อเห็นหญิงสาวตรงหน้า หญิงสาวจึงบอกว่า เธอคือเทพธิดาที่สถิตอยู่ในภาพวาด และคุณยายเป็นผู้ส่งเธอมาเพื่อแต่งงานกับเขา ชายหนุ่มดีใจจนแทบไม่เชื่อสายตา ในที่สุดเขาก็มีคู่ครอง วันรุ่งขึ้น ทั้งสองจัดงานแต่งงานในหมู่บ้าน ท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่ต่างก็สงสัยและยินดีไปพร้อมๆกัน ทั้งคู่กลายเป็นสามีภรรยา และใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข เวลาผ่านไป 2 ปี ทั้งสองมีลูกชายหนึ่งคน ตั้งชื่อว่าเสือ ครอบครัวเล็กๆ อาศัยอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข วันหนึ่ง เด็กชายชี้ไปที่ภาพวาดบนผนัง และบอกว่าอยากได้รองเท้าที่เหมือนลายเสือ ผู้เป็นภรรยาเย็บรองเท้าให้ลูกชายทั้งคืน รุ่งเช้าเด็กชายก็มีรองเท้าลายเสือคู่ใหม่ใส่ด้วยความดีใจ เรื่องราวประหลาดนี้ก็ล่วงรู้ไปถึงหูของนายอำเภอ ผู้ซึ่งอาจจะมีความรู้สึกพิเศษกับหญิงสาวในภาพวาด นายอำเภอนำทหารมาที่บ้าน จ้องมองภาพวาดหญิงสาวด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดา แล้วถามชายหนุ่มว่า นี่คือเมียเจ้าหรอ ก่อนจะสั่งการอย่างเด็ดขาดว่า ไม่มีเรื่องแบบนั้นหรอก นำภาพนั้นไปที่ศาล ทหารผลักชายหนุ่มออกอย่างไม่ไยดี และยึดภาพวาดไป ทิ้งให้ชายหนุ่มสิ้นหวังและไม่รู้จะทำอย่างไร เขาจึงสั่งให้ลูกชายวิ่งไปที่ริมน้ำและขอความช่วยเหลือจากคุณยาย ผู้ที่เคยมอบภาพวาดให้ เด็กชายวิ่งไปที่ริมน้ำและตะโกนเรียกคุณยาย ทันใดนั้น คุณยายก็ปรากฏตัวขึ้น เด็กชายร้องไห้ ช่วยแม่ผมด้วย คุณยายตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงใจเย็น ว่า แม่ของเจ้าอยู่ที่ฝั่งข้างหน้า เด็กชายทำตามคำบอก วิ่งไปพบแม่ของเขาที่ยืนรออยู่ริมน้ำ แม่บอกกับลูกชายว่า ลูกต้องเอากรอบภาพวาดจากศาลมา ถึงจะช่วยแม่ได้ หยดน้ำสองสามหยดลงบนรองเท้าของเด็กชาย ก่อนที่จะหายตัวไป เด็กชายรีบวิ่งไปยังศาลด้วยความหวังว่าจะช่วยแม่ได้ เขาตะโกนเสียงดังว่า คืนแม่ผมมา ทันใดนั้นหญิงสาวในภาพวาดก็เดินออกมาจากภาพอีกครั้ง นายอำเภอโกรธจัดที่เห็นเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ สั่งให้ทหารแยกแม่ลูกออกจากกัน แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น รองเท้าลายเสือของเด็กชายเปล่งแสงสีทองสว่างจ้า และกลายร่างเป็นเสือสองตัว พุ่งเข้าใส่ทหารเกิดแตกกระเจิม นายอำเภอและทหารต่างพากันหนีตาย ไม่กล้าที่จะย่างกรายเข้ามาในบ้านหลังนี้อีกเลย ทิ้งให้ครอบครัวได้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอีกครั้ง